เฮ้ยงอได้ยินเปล่า
บ้านพ่อมึงไงหน้ามา
โอ้
ร้องทำเชี่ยอะไรหัวจุก
อีซางิ มึงทั้งเล่นบอลกับกู ให้น้ำกูแต่กูบอกเสือกอะไรวะนั่นน่ะ
เจอกู
น้ำสวย
กูลาไปเอง เนี่ยเจอกู สาที่กูเห็นทุกคนใช้อีโก้เพราะฉะนั้นมึงเจอกู กูจะแปลงร่างเออ เออเออเออ
แม่งโคตรขยักขยงกูจะฆ่ามึงแต่ละตัว อีสังเงมึงแอกเข้าไปกูจะฆ่ามึง
เฮ้ยมึงกลายเป็นผีปอบเหรอวะกูมามึงแย่งไปทำไม
เออกูจะฆ่ามึงพี่ชายแม่งเบียวอ่ะ
น้องกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ลินส่งมาอย่าขี้แอกส่งมาอ้าวยิงเวกอ้าวพ่อใหญ่ลินเบียวอะไรหรอเดี๋ยวมึงเจอกู
กูไม่สนใจ จากที่กูคำนวณไอ้เฮียเตี้ยนี่มึงเจอกู
เจอฉันน่ะเป็นไรพ่อใหญ่ลิน
มึงเร็วเฉยๆแล้วมึงเจอกูเนี่ย
ฆ่ากู กลัวแม่งหลอนแล้วว่ะไอ้ลินอ่ะแม่งใครก็ได้หยุดมันทีฮันแน
จากที่คำนวณไอ้เชียโลนี่
่
ส่งให้เพื่อนไป
ดีมากลินพี่ส่งให้เดี๋ยวกูส่งกลับให้มึงลิน
จังหวะของมึงมันกากไป ส่งมาอีสังเงี้ย
นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย
กูจะรอดไอ้โลนโจ
ไป
เฮ้คุณท่านทำอะไรของคุณท่านเนี่ย
เออดีมาก ไอ้โลนมึงเจอกู
เพื่อข้าพเจ้าแพ้คุณท่าน
ออกไป เสร็จไปสองลายต่อไปก็ตาของมึง
เฮ้ยเฮ้ยคิดมึงผากูได้ด้วย
จากที่กูคำนวณไปแล้ว ไอ้นี่มันก็แค่แรงเยอะแต่เล่นโคตรกระโปกเจอกู
เฮ้ยเมื่อกี้ว่ากูติดตามบอลไม่ทันเหรอวะ
เนี่ย ชนอยู่แล้ว
แม่งมันขาดกู
เสร็จ
โอ้โหบักลินมันปี้เขาในสนามนะครับแต่ก็ไม่ฟาวล์นะครับ
เลย